กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ GuReview นะฮะ ช่องที่จะรีวิวของที่คนไม่ค่อยจะรีวิวนะฮะ เราจะรีวิวทุกอย่าง โอเค วันนี้พบกับสินค้าใหม่ไม่ใช่สินค้าใหม่สิ ของใหม่ของ Xiaomi เหมือนเดิมเจ้าเก่านะฮะ เจ้าประจำที่เราชื่นชอบกัน สำหรับวันนี้ก็เป็น Xiaomi Night Light เวอร์ชันสองนะฮะ ก็คือเป็นหลอดไฟสำหรับตอนกลางคืน เป็นรุ่นที่สองแล้ว รุ่นหลังจากรุ่นแรกมีเสียงตอบรับว่าไม่ไม่ค่อยสวยฮะรูปแบบไม่ค่อยสวย แล้วก็การประกอบไม่ค่อยดี Xiaomi ก็เลยออกรุ่นสองออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สำหรับอันนี้เป็นสินค้าเวอร์ชันจีนนะฮะ เพราะไม่ถ้าเกิดสินค้าจำพวกนี้จะไม่มีสินค้าเวอร์ชันไม่ค่อยมีเวอร์ชัน global นะฮะ จะมีแต่เวอร์ชันจีน ก็อย่างที่เห็นนะฮะในกล่องเลยก็เป็นภาษาจีนหมดนะครับ ก็ราคาสำหรับราคาของ Night Light เจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อย ปลายๆเกือบ สามร้อย นะฮะ บางที่ก็จะขาย สามร้อย กว่าๆ ก็ไปเลือกกันดูนะฮะว่าเว็บไหนที่คุณชื่นชอบนะฮะ Shopee Lazada หรือ JD Central นะฮะ ก็ไปนั่งไล่ดูได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะแกะดูนะฮะว่าข้างในนั้นมีอะไรให้บ้างนะฮะโอเค หลังจากเราเปิดเข้ามาแล้วก็พบกับคู่มือนะฮะ ที่เป็นภาษาจีนก็อ่านไม่ออกนะฮะ อย่างที่เห็น โอเค มีคู่มือแล้วก็มีหลอดไฟครับ อันนี้คือตัวหลอดไฟอยู่ในซองพลาสติกอย่างดีนะครับ นี่ นี่เป็นตัวหลอดไฟนะครับ แล้วนี่ก็เป็นฐานยึดของหลอดไฟ โอเค วางไว้ข้างๆก่อนนะครับ มีอะไรอีกไหม มีถ่านครับมีถ่าน สอง เอ ให้สามก้อน โอเค แล้วหมดแล้วนะฮะ ในกล่องนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็สำหรับหลอดไฟตัวนี้ใช้ถ่าน สาม เอ ไม่ใช่ สาม เอ พูดผิด สอง เอ นะฮะ สอง เอ ทั้งหมดสามก้อนในการเปิด ความพิเศษของหลอดไฟนี้มันดียังไง ก็หลอดไฟเนี่ยมันเป็น Nightlight ซึ่งก็คือไฟตอนกลางคืน ซึ่งถ้าเกิดทุกคนเคยเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะ คือเราต้องเดินมึนๆ แล้วก็มืดๆออกมานะฮะ แล้วก็ไปเปิดไฟ เพื่อที่จะให้มองเห็น แล้วเวลาเปิดไฟก็ดันแสบตาอีก เพราะว่าไฟแม่งสว่างมากนะฮะ Xiaomi เล็งเห็นปัญหานี้ Xiaomi ก็เลยออกสินค้ามานะครับ เป็นไฟกลางคืน ความพิเศษของมันก็คือมันสามารถเปิดได้เอง เวลาเราเดินผ่านนะฮะ โดยใช้ motion sensor นะฮะ แล้วก็ลักษณะแสงจะเป็นแบบ warm light ก็คือสีส้มๆหน่อยจะได้ทำให้ไม่แสบตา ก็คือเอาง่ายๆคือหลอดไฟตัวนี้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้วก็เปิดไฟให้เราเองแล้วแสงก็จะไม่แสบตาเหมาะสำหรับการใช้ งานในการเดินตอนกลางคืนอย่างอย่างเช่นแบบเดินมาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ โอเค แล้วก็แกะถ่านสามก้อนออกมาแล้วนะฮะ นี่ พอเราแกะถ่านเสร็จ ตัวนี้มันตัวฐานของ หลอดไฟนี้นะฮะซึ่งมันจะติดกับหลอดไฟได้โดยการใช้แม่เหล็กนะฮะ ดูนะฮะ แล้วเราก็สามารถปรับองศาของหลอดไฟได้ตามที่เราชื่นชอบซึ่งตรงนี้จะเป็นกาวสองหน้านะฮะพอเราแกะกาวสองหน้านี้ออกปั๊บเราเอาไปแปะกับกำแพง แล้วเราก็ปรับองศาได้ว่าจะให้มันอยู่องศาไหนจะให้ไฟนี้ส่องแค่ที่พื้นจะได้ไม่แสบตาหรือว่าจะให้ส่องขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะได้เห็นแบบว่าความสว่างของห้องรอบๆก็ได้นะฮะ วิธีการเราที่เราจะใส่ถ่านเนี่ยการการที่เราใส่ถ่านไอ้หลอดไฟตัวนี้เราต้องบิด บิดเปิดนะฮะ โอเคอย่างที่เห็น ตรงนี้เป็นตัวใส่ถ่านนะฮะก็เปิดออกมาแล้วก็ใส่ถ่านสามก้อนซึ่งก็คือถ่าน สอง เอ ที่เขาให้มาเนี่ยโอเคเราก็เริ่มใส่ได้ โอเคพอเราติดพอเรา ใส่ถ่านเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าไฟมันติดนะฮะ ก็คือสำหรับหลอดไฟตัวนี้มีไฟความสว่างสองระดับสามารถปรับได้ก็คือ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ตรงนี้มีสวิตช์เปิดปิดไม่ใช่สวิตช์เปิดปิดสวิตช์เปลี่ยนความสว่างนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในความสว่างที่ไม่ได้สว่างมากถ้าจะเอาสว่างสุดก็เลื่อนไปอีกด้านหนึ่งฮะ อ่าไฟก็สว่างขึ้นมาแล้ว โอเค แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะด้านหลังที่ติดกับแม่เหล็กได้เนี่ยเพราะว่าไอ้รูปหลังที่เป็นรูปโดมเนี่ยเขาใช้เหล็กไว้ด้านในนะฮะทำให้เราสามารถมันสามารถติดกับแม่เหล็กตรงฐานได้อย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าออกแบบได้สวยงามแล้วก็ฉลาดมากนะฮะสำหรับ Xiaomi ก็ ปิด เสร็จแล้วก็แปะไว้อย่างนี้ เป็นอันเสร็จครับก็แค่หลังจากนี้ก็แค่เอาด้านนี้ไปติดกับกำแพง แล้วก็เดินผ่านตอนกลางคืนเท่านั้นก็จะทำให้ไฟติดได้ เออแล้วก็ความพิเศษของตัวนี้คือไฟมันจะติดประมาณ สิบห้า สิบห้า วินาทีถึง สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะฮะทำให้มันไม่เปลืองถ่านที่อยู่ข้างใน แล้วก็ ประหยัดไฟถ่านไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะฮะแล้วความสว่างก็ แล้วแต่เราเลือกว่าจะสว่างปานกลางหรือจะใช้สว่างมากนะฮะซึ่งที่บ้านผมก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่า work มากนะฮะตอนกลางคืนแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยก็คือจะมีไฟตัวนี้ที่สามารถ เปิดให้เราเวลาเราเดินผ่านได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปพบกับ การใช้งานจริงนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันใช้งานกันยังไง
โอเคผมพามาชมการใช้งานจริงของ Xiaomi Nightlight นะฮะก็อันนี้เป็นหลอดไฟที่ผมติดไว้เออตรงบันไดนะฮะเดี๋ยวเราจะลองปิดไฟกันแล้วก็ รอดูกันว่าไฟมันจะสว่างขนาดไหนนะฮะโอเคไปดูกันเลย โอเคฮะตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะฮะก็คือหลอดไฟอยู่ข้างบนนั้นนะฮะ เห็นไหมฮะมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปนะฮะดูว่าหลอดไฟมันจะติดป่ะ อ๋อนี่ไงฮะเห็นไหมพอมันติดก็จะสว่างขึ้นมานะฮะทำให้เรามองเห็นบันไดได้ เออแล้วผมก็มีหลอดไฟอีกดวงนึงติดตรงนั้นนะฮะขาวๆนะเดี๋ยวผมจะลองเดินไปดู ก็คือข้อดีของมันก็คือเราไม่จะต้องเปิดไฟเองเลยฮะเราเดินผ่านปั๊บไฟมันก็จะติดนะฮะอย่างที่เห็นนี่ ก็จะเห็นหมดนะฮะตู้เสื้อผ้าประตูบ้านนะฮะ นี่ครับ ก็ถือว่า work อยู่ฮะแล้วไฟก็จะค่อนข้างสว่างทำให้เรามองเห็นทางเดินได้เห็นไหมครับอย่างที่บอกว่าประมาณสิบกว่าวิก็ไฟนั้นก็จะดับแล้วนะฮะเราลองเดินกลับลงไปดูซิจะติดไหม นี่ฮะพอเราเดินกลับลงมาไฟก็จะติด โอเคเดี๋ยวกลับไปที่ห้องส่งกันต่อนะฮะ
โอเคเป็นยังไงกันบ้างหลังจากดูกับคลิปการใช้งานจริงไปแล้วว่าการใช้งานจริงมันเป็นยังไงนะฮะก็ถือว่า ใช้งานได้ work มากๆสำหรับหลอดไฟตัวนี้นะฮะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆนะฮะก็ถ้าเกิดสนใจนะฮะก็สามารถเข้าไปดูได้ตามเว็บ ขายของชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ในราคาสองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยนะฮะก็ไปดูกันว่าช่วงไหนลดราคาหรือช่วงไหนราคาถูกอะไรก็แล้วแต่ ที่จะทำได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่อง GuReview ก็ขอ จบการรีวิวไว้เท่านี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ทุกอย่างด้วยนะฮะสำหรับการรีวิวของ ของ Xiaomi นี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ฮะอยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์ฮะจะไปหามารีวิวให้ถ้าเกิดมีต้นทุนพอนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ